วิธีการป้องกันตัวสำหรับมีบุญมีงานอะไรก็ตามนะครับ นี่ พยายามยกมือเหมือนจะพนมมือ นี่ให้มือเราอยู่ใกล้หน้าเราที่สุด เพื่อหมัดเข้ามาเราจะป้องได้ มึงลองหมัดมาสิ นี่เราตบได้ ตบแล้วโป้ง นี่ พยายามอย่ายืนใกล้นะ ให้ยืนค้ำไว้ระยะหมัดค้ำได้ แต่ถ้าคู่ต่อสู้เข้ามาใกล้ น้ำหนักหมัดจะไม่มี เพราะมันตีไม่สุดไหล่ ดังนั้นวิธีการก็คือเสยศอกขึ้นไป เสยศอกขึ้นไป นี่ถ้าเขาอยู่ในระยะนี่ ถ้าเจอคู่ต่อสู้นี่ยืนระยะห่างๆไว้ เท้าต้องเฉียงแบบนี้ มันจะได้ไม่ล้มโยกได้ไง โยกได้ โยกหลบได้ โรลลิ่งได้ ฮุบเข้าไปเนาะวิธีการ มือต้องอยู่อย่างนี้ ถ้าเขามานี่ก็ตบ ตบได้ เอาให้มึงทำจริงนะ เอาเร็วเลยนะทีนี้นะ เอาเริ่ม มือต้องอยู่อย่างนี้ เอาไหม เอาไหม โอ้ย ตาเบื่อ มึงก็ตีให้กูให้ทันเลยแม่ง โอ้ย บักอันนี้กันเลย 7 มีนาคมนี้ ภูพานสะอื้น ฮายิ่งกว่านี้ ไปดูที่โรงภาพยนตร์นะครับผม โพพล